นานกว่าจะทำใจ ไปนอนฝันดีนะครับลืมกันแล้วหรือยัง ไม่กินขนมครับไม่อยากชอบกินขนมอิออิอฉันยังอยู่ฉันยังรักเธออยู่ขอให้เธอได้รู้ไว้แล้วกันฉันจะยังอยู่ ไม่อยากชอบกินขนมแล้วครับโอ้โหตีหนึ่งแล้วทำไมคือห้าพันคนไม่นอนเนี่ยเปิดคาราโอเกะลองเลยต้องโชว์ดาวก็สาลงและโชว์พระจันทร์ที่สัง ม้าอะไรบินได้ม้าไม่มีหรอกบินได้เรามาลองลารารอเกะกันดีกว่าครับทุกคน ริงที่ฉันต้องการเก็บไว้มันทำให้ฉันต้องคอยห่างเธอไม่กล้ามองในช่องตาไม่คอยมาเจอเดี๋ยวจะเพอเกิดหลุดปากอะไรไปเมืเงินิ้นนั้น ฉันสุดสวยบังเอิญตอนนั้นเรือเธอกับฉันทั้งสายลงและแสงดาวก็เหมือนแก่งกันบังคับกันจนฉันทน do สั่งฉันให้ฉันต้องบอกเธอไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเงยปาบอกรักเธอรักเธอมาน,นานซส ราโกสายลมและโทษพระจันทร์ให้รู้ให้จำไม่อยากจำให้รำคาญเพียงตาชิ้นนั้นทุกอย่างบอกฉันว่า ตาคืนนั้นทุกอย่างบอกฉันว่าต้องพูดความจริง 断。等 จบจบจบบืนอีๆอีอรงพาบาับเจกัน

สต่ใช้มาร้องไห้บนแชร์กันและฉันก็รู้ว่าเธอก็รักก็ห่วงเท่าไรให้หันทึงไหนก็มีเธอชี้คอยบอ,อกกับฉันไม่ได้ไม่ได้มีคอรับไม่ได้ลองไม่ได้ลองไม่ได้ลองไม่ได้แยกประสาทวงไม่ออก พักผ่อนเยอะๆนะคะสวัสดีน้องน้ำเตยชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแบบตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงอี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 อ ต้องน้ำเตยมาร้องให,ให้พี่ปลอยฟังไงที่ถึงน้องน้ำเตยนะครับช่วงนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงกักตัวเอยอย่าให้ได้ตกยุงเนะี่ยดื้ออีอี เจอกันครับน้องน้ำเตยรักและคิดถึงแต่ไม่กลับใจตะก้อนไปไหนตะก้อนนอนแล้วมาดือ้อมันเป็นมาดือ้อเหาะไปรอตื่นเช้าเพราะมันนี่แหละเหาะช่างใช่ไหมช่างมาทำงานหลวันเหาะอยู่นั่นแหละมาเลยไม่นูัช่างเคยเอาตามหา จะลโลกถึงใบใบ,ม,บมันคงเป็นแค่ความฝันแล<ม>้วตาโมแตามีอีอีจุกรูาาอาจจะมีใครสักคนรออยู่บนโลกนั้นเรืเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนใกล้ใ้เวลาเดิน กันไปเท่าไรมันก็คงไม่พอ,อจะมองหาเธอจะตรงนี้ท่ที่นี้คุณคุณโอ้หนึ่งล้าน, 4, นสี่แสนอ่ะขอบคุณครับผงานเพียงโบเวอร์โรบเวอร์ที่สองอยังไม่ได้ไปอัดเลยเออนะพี่อัดโบเวอร์ที่สองในวันพร่งนี้มัวแต่ไปออกแบบ

ก็ผมก็ผมก็ผมโอ้ยใครเอา,มาเมนูเข้ามาในห้องโอ้ความราักโปรดมองฉันไม่ถูกหวยครับไม่สือ่อซื้ออยู่ซื้อเสียงรถตเองนี่แหละอพอซื้อแล้วไม่ออกนะไอ้เจ้ายักษ หรือว่าพอไปซื้อมันเลยไม่ออกดื้อมากดื้อมากเฮ้ยไอดอนมาแรงวันเดี๋ยวเจอโอ้โหอันนี้จะร้องในคอนสิงในคอนนี่นะประโยชน์อะไรประโยชน์อะไรอี ไม่น่ารักไม่น่ารักเดี๋ยวเล่าเพียงก่อนอยี๋ฟังเพียงวันกระตื่นอ่ะ มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำม,มาดูเจ็บชัำตัวอุลากว่าที่เคยาทายทายฟังเสียงียบอร์ด ทำไม,ไมต้องเสียใจเพราะเราทำตัวเราเองรักก็คือรักรองก็คือลงแต่ถามชอบมอก็คงไม่เข้าใจเพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกยตืนน้ำตายสงท้ายให้ผลงานเพลงนี้นะครับ งานเกย์ตื้นงานเพลงแลงมม้วกนชอบอมากชอบร้องเลยค่ะก็เลยร้องเออมันติดพิษนะร้องได้เป็นบางงาน,นครับดรือ ไม่รู้แลปล่อยฉันแก่ตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอคือน้ำลายกับคำลายที่กาวไว้ว่าววรักก็คือรักหลงก็คือลงแต่ทำชาวบ้านมุงก็คงไม่เข้าใจ ฉันนั้นเป็นวันที่เกิดตื่นน้ำตายใจสลายหลายลงไปตาเลแมงวัน30ตัวเรียกว่าอะไรนะแมงวนันเรียกเดือนหมดไฟู ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนรคักและคิดถึงนะครับมาช้าแต่มานะมาตีหนึ่งแต่ก็ยังมานะแล้วเจอกันนะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้มาดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนบายบายนะครับรักนะครับ